สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Tahi Shooter Zone วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับยานพาหนะต่อสู้รุ่นใหม่ที่ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการยานยนต์ทางทหารของไทยอย่างแท้จริง นั่นคือรถจักรยานยนต์ต่อสู้รุ่นใหม่ของประเทศไทย ปี 2026 Thailand Next Generation Fighting Bike ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อการรบความเร็วและความคล่องตัวสูงในทุกสภาพพื้นที่รถคันนี้ผสมผสานเทคโนโลยีแห่งอนาคตกับความแข็งแกร่งทางทหารได้อย่างลงตัว ทั้งในด้านดีไซน์ประสิทธิภาพและระบบความปลอดภัยที่เหนือระดับ เริ่มจากภายนอกตัวถังของรถถูกออกแบบให้มีความดุดันและล้ำสมัย ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกรดทหารที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเคลือบด้วยสีด้านแบบ stealth เพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์รูปลักษณ์โดยรวมถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อให้ได้ความเร็วสูงสุดและการทรงตัวที่ดีเยี่ยมในทุกสถานการณ์ ด้านหน้าเป็นไฟหน้าเลดแบบปรับอัตโนมัติที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในที่มืด มีระบบมองกลางคืน Night Vision ในตัวบริเวณด้านข้างสามารถติดตั้งอาวุธเสริมได้เช่นปืนกลขนาดเล็กเครื่องยิงควันหรือแท่นปล่อยโดรนยางเป็นแบบกันกระสุนแอร์และกันรั่ว สามารถขับผ่านทรายโคลนหรือภูเขาหินได้อย่างไม่มีปัญหา ในส่วนของภายในหรือบริเวณแผงควบคุม รถคันนี้มีระบบ Digital Tactical Interface System ที่ล้ำยุคจอแสดงผลแบบ Head Up Display จะเชื่อมต่อกับหมวกนิรภัยของผู้ขับช่วยแสดงข้อมูลเรียลไทม์เช่นแผนที่ระบบติดตามเป้าหมายและสถานะเครื่องยนต์ระบบควบคุมทั้งหมดใช้ระบบลายนิ้วมือและสแกนชีวภาพเพื่อความปลอดภัยสูงสุด เบาะนั่งทำจากวัสดุโฟมพิเศษที่ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือน ทำให้ขับขี่ได้สบายแม้ในภารกิจระยะไกล ระบบสื่อสารภายในมีการเข้ารหัสแบบทหารทำให้สามารถติดต่อกับหน่วยบัญชาการหรือยานพาหนะอื่นได้อย่างปลอดภัยในด้านสมรรถนะรถจักรยานยนต์ต่อสู้คันนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดแบบคู่ ประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้พละกำลังรวมกว่า 350 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในไม่กี่วินาทีและทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 260 กิโลเมตร ชั่วโมงโหมดไฟฟ้าช่วยให้ทำงานได้อย่างเงียบสำหรับภารกิจลับ ส่วนเครื่องยนต์เทอร์โบจะถูกเปิดใช้เมื่อจำเป็นต้องเพิ่มความเร็วหรือหลบหนีศัตรู ระยะทางการขับขี่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จและเติมน้ำมันหนึ่งรอบ พร้อมระบบแบตเตอรี่แบบนาโนรุ่นใหม่ที่ชาร์จเร็วและทนทาน ระบบความปลอดภัยของรถคันนี้ก็ถือว่าล้ำยุคมาก มาพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพด้วย AI ระบบกันลื่น ABS สำหรับทุกพื้นผิวระบบปรับสมดุลอัตโนมัติและระบบแจ้งเตือนภัยแบบเรียลไทม์ที่สามารถตรวจจับวัตถุหรือกระสุนที่กำลังพุ่งเข้ามาได้ในเสี้ยววินาที ตัวถังมีการเสริมเกราะกันกระสุนที่สามารถป้องกันกระสุนขนาดเล็กได้ และยังมีระบบร่มชูชีพฉุกเฉินสำหรับผู้ขับในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรง จุดขายที่โดดเด่นของรถจักรยานยนต์ต่อสู้รุ่นนี้คือ ความสามารถในการใช้งานหลายรูปแบบ Multi-Role Capability ไม่ว่าจะใช้ในภารกิจลาดตระเวนการขนส่งด่วนหรือการจู่โจมเบารถคันนี้ก็พร้อมทุกสถานการณ์อีกทั้งยังมีโหมดล่องหน Stealth Mode ระบบ AI ช่วยเล็งเป้าหมายอัตโนมัติ AI Target Tracking และการเชื่อมต่อกับโดรนทำให้มันกลายเป็นยานพาหนะต่อสู้ที่ครบเครื่องที่สุดในโลก ในด้านราคารุ่นพื้นฐานสำหรับหน่วยทหารเริ่มต้นที่ประมาณ 2.8 ล้านบาทส่วนรุ่นเต็มรูปแบบที่มาพร้อมระบบ AI และติดตั้งอาวุธครบอาจมีราคาสูงถึง 5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และภารกิจที่ต้องการ สรุปได้ว่า 2026 Thailand Next Generation Fighting Bike ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของไทยอย่างแท้จริง มันคือการรวมกันของพลังความเร็วปัญญาประดิษฐ์และความปลอดภัยในหนึ่งเดียวสำหรับหน่วยรบหรือผู้ที่หลงใหลในเทคโนโลยีทางทหาร รถคันนี้คืออนาคตขององค์การต่อสู้ที่ทั้งฉลาด รวดเร็วและแข็งแกร่งที่สุดขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Tahi Shooter Zone เพื่อไม่พลาดรีวิวเทคโนโลยีทางทหารรุ่นใหม่สุดล้ำในอนาคต